สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาเจิมพระทรายกันนะคะ
โอ้เจ็บคอตุ่ม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เจิมพระทรายนะคะ เป็นประเพณีโบราณของที่บ้านค่ะ ก่อนสงกรานต์นะคะ เป็นวันสงกรานต์น้อยของที่บ้านค่ะ
เรียกน้ำกัน
ขนทรายเข้าวัดเสร็จแล้วก็จะก่อเจดีย์ทราย
แน่นกล่อง
ใหญ่กินหลุด
หมดหมดหมด
ขนมข้าวต้ม
ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ